โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกมตกปลาเวอร์ชันสิบแปดบวกนะฮะ ของผมเป็น demo เวอร์ชันสองจุดศูนย์ สามารถดูได้มุมมุมข้าง ทีนี้ผมเคยเล่นตัวเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ ไป ซึ่งเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ ผมเล่นไปได้นิดนึง ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีปลาให้ตกไม่กี่ชนิด แต่เขาบอกเวอร์ชันสองจุดศูนย์ มีปลาให้ตกทั้งหมด สามสิบ ชนิด อ่า แล้วก็มีตัวละครเสริมเข้ามา แล้วก็มีฉากพวกเรืออะไรเงี้ย เกมจะถูกแบ่งสองอย่างคือคอนเซปต์หลักคือการตกปลา กับสองเป็นต่อสู้กับพวกแมวหมานก เพื่อเก็บเวลข้างทาง ทีนี้ผมจะให้ดูคนเห็นตัวละครก่อนนะ ถ้าคุณหน้าคุณตาตัวละครพวกนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่ามองยังไงก็ตัวละครจากเกมโปเกมอนจะชัดโอเค ทีนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นดูนะ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะถาม เอ่อ การตกปลา ตกปลาแบบไหนดี อ๋อ เพราะเป็น demo ก็เลยให้เล่นง่ายๆไปก่อน กดตัว C นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เอา พลาดแต่แรกเลยเว้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ซ้อมซ้อมซ้อม เอาพลาดซ้อมบ้าง หนึ่ง สอง ถ้าเป็น demo จะมีปลาให้ตกประมาณสามถึงสี่ชนิดนะถ้าผมจำไม่ผิด อ่า เดี๋ยวผมเอาภาพมาบังแล้วกัน เกมมีข้อเสียอยู่คือตัวตัวละครที่ตกได้ไม่ เกมมันมีข้อเสียตรงที่ว่าปลาที่เราตกได้ตอนนี้มันยังไม่มีเสียงพากย์ อ่ะเกมนี้เป็นเกมภาคสองนะ กดปุ่ม C ปุ่ม C อันนี้ก็ปุ่ม C กดค้างกดค้าง ถ้าเราตกได้รอบที่สองใช่ไหมรอบแรกมันจะทำ รอบสองมันจะถามว่าเก็บใส่กล่องไหมกับ อ่าลิ้มรสชาติแล้วก็ปล่อยไปผมจะไม่ผิดถ้าเป็นอย่างนี้นะ เอ่อเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินชมก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นตัวละครหลักนะคุณนิโกะ นี่เป็นน้าเรา ถ้าเป็นถ้าคุณซื้อตัวเต็มมาจะอีกแบบหนึ่งนะ มันจะมีวิธีการดำเนินเรื่องอยู่ ตัวนี้ผมเล่นแบบ demo มันก็เลยไม่มี อันนี้เป็นห้องนอนเรา ผมรู้สึกเกมนี้จะไม่มีระบบระบบวันเวลานะ ผมลองเล่นเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ มันไม่มี และนี่เป็นห้องนอนเรา ถ้าเราง่วงหรือพลังงานมันลดก็กดนอนตรงนี้ อันนี้เป็นบ้านของเราพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำส่วนตัวส่วนตัว อ่า อันนี้จะเป็นบ่อ ถ้าเราตกปลาตัวไหนได้ใช่ไหมแล้วเก็บมาจะไว้ในนี้ อืม เห็นปะจะมีปลาแล้วเราก็สามารถเลือกฉากได้มากกว่าหนึ่งฉาก คือเมื่อกี้มันเลือกได้แค่ฉากเดียว อันนี้จะมีทั้งหมด เอ่อ สามฉากครับผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีระบบกระทั่งระบบพูดคุย อืม ระบบพูดคุยกับสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนั้น นี่น่าจะเป็นแมลง แมลงนี่ผมยังไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันยังไม่มีอ่ะ ส่วนที่เป็นระบบ save save จะอยู่ในนี้นะ อืม มาก็เป็นระบบเรื่องร้านขายของ มันจะมีสามร้าน ร้านแรกจะเป็นร้านนี้ ร้านที่สามก่อนแล้วกัน อยู่ใกล้ผม อ่า นี่เป็นพวกซื้อที่จับแมลงมั้ง ผมไม่มั่นใจ พวกเบ็ดตกปลาอะไรเงี้ย ส่วนร้านสองตรงกลางจะเป็นร้านขนม ซื้อพวกพลังงาน อ๋อ อันนี้เป็น demo เลยไม่มีลุงอยู่ มันจะมีคุณลุงขายของอยู่อะ เป็นตัวละครหลักประตัวอยู่ด้วย เขามีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนคนอื่น นี้แล้วก็ร้านที่หนึ่ง อันนี้เป็นร้านคุณป้า เราสามารถเอาพวกปลากับของมาขายได้ แล้วก็จะไปสู่ตรงนี้ เอ่อ นี่ไปยังไม่ได้สินะ มันจะมีข้างในตรงเนี้ยเนี่ย ต้องเดินไปจากตรงนี้นะ อ่า ต้องเดินเข้าไปจากตรงนี้แล้วก็เข้าไปจะเจอ เอ่อ เหมือนท่าเรือ ท่าเรือถ้าผมจำไม่ผิดจะประมาณนั้น อุ้ย อัปเดตมาแล้วเหรอ ว่าตอนเนี้ยไอตัวเกมอ่ะ มันยังคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เพราะงั้นระบบอะไรงี้มันก็เลยยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่ ยังมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย เพราะงั้นก็รออัปเดตเรื่อยๆแล้วกัน นี้มันเป็นระบบศาลเจ้า มันไม่ได้เหมือนซัมเมอร์ มันเหมือนเป็นตัวเราปรับระดับความยากของเกมมั้ง ถ้ำข้างในนี้เป็นถ้ำ นี่นี่นี่ อันนี้คือศาลเจ้า ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไร อะไรอ่ะ อ๋อป่า อันนี้ข้างในเป็นป่า แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่ฝั่งนี้ ต้องไปมุมสุดเลยสุดทาง อันนี้เป็นมุมชายหาด อ่า มันไม่ เอ๊ะ อะไรอ่ะ อะไรอย่างไม่รู้ อ่านใหม่ได้ไหม ถ้าคุณเล่นตามในเรื่องปกตินะ ถ้าซื้อตัวเต็มอ่ะ ถ้าเดินไปมุมนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะถึง เอ่อ คัทุกคนวิ่งเข้ามาเว้ย แล้วให้เราต่อสู้อ่ะ แล้วเข้าสู่ฉากการเก็บเวล ในการต่อสู้กับพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละ พวก แมว นก ปูอะไรเงี้ย มันทำให้เก็บเวลขึ้นดี แล้วก็ระวังด้วยถ้าตายก็ต้องกลับไปนอนแค่นั้นเอง อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมันเกี่ยวกับในตัวปลาหมึกด้วย เนี่ยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เขาบอกระบบเกมยังคอยอัปเดตแล้วก็เพิ่มเนื้อหาอยู่ เขาบอกก็จะเพิ่มเนื้อหาแบบ เอ่อคล้ายเกมซัมเมอร์จะมี quest ตัวละครรองกับตัวละครหลักด้วย อ่า แล้วก็พวกปลาพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นมาจนกว่ามันจะถึงจุดที่เขาอิ่มตัว เกมนี้เป็นเกมภาคสองนะ อ่า เกมภาคแรกเขาเล่นจบไปแล้ว ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน เขาบอกว่าเกมภาคแรกก็โอเคจนถึงมีภาคสองเนี่ยแหละ อันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่ เพราะเขาบอกว่าอัปเดตจากเวอร์ชันแรกมาไกลมาก ต้องรอต่อไปอ่ะ เพราะผมยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมีอะไรทำบ้าง แต่ดูจากที่เขาคอมเมนต์มานะ เขาบอกว่า ถ้าเราตกปลาจากที่หนึ่งอ่ะ อะ ปลาตรงนี้ นะ สมมุติเราตกปลาตรงนี้ใช่ปะ มันจะมีปลาอยู่สามชนิด แล้วที่ต่อไปที่จะไปตกก็จะเป็นพวก เอ่อ ลำคลอง คลองอะไรตรงเนี้ย ลำธารอะไรเงี้ย มันก็จะมีอีกสองสามชนิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าไปตกในบนเรือเนี่ย มันจะมีเรือ มันจะมีเรืออยู่ในนี้ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าซื้อเรือยังไงนะ พอซื้อเรือใช่ปะ เราเอาเรือ ไปแล่นอยู่ตรงในกลางทะเลเงี้ย เราไปตกปลาตรงไหนอ่ะ มันก็จะได้ปลาชิ้นอื่น มันจะมีปลาระดับไอดอลด้วย ปลาแต่ละตัวมีระดับคลาสด้วยนะ เขาบอกระดับความหายากอ่ะ แล้วก็ทุกคนอาจจะติดปัญหาตรงที่ว่า ถ้าซื้อตัวเต็มมา แล้วทำไมมันถึงไอ้นี่ ไอ้ตรงที่ว่าทำไมเราตกปลาไม่ได้ คุณจะต้องใส่อุปกรณ์ตกปลาอยู่ด้วยนะ แค่นั้นแหละ เกมวิธีการเล่นมันยังมีแค่นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่าใช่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 ผมมี เอ่อ ระบบ donate แล้วนะ สามารถ donate มาได้เลย ถ้าใคร donate มาผมก็จะเอาไว้ขึ้นในต่อต่อคลิปแล้วกัน จะได้ง่ายๆ ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับ